สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนกล้าทำจริง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับบุคคลระดับประเทศ บุคคลผู้กล้าที่มีเป้าหมาย มีความฝันแล้วก็กล้าที่จะลงมือทำให้เป็นจริงนะคะ และคนกล้าที่เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือเศรษฐีใจบุญคนดังชาวนคร ก็คือคุณจิมมี่ ชวาลา ที่ชื่อของผู้ชายคนนี้กระหึ่มขึ้นมา ตอนที่เขาลุกขึ้นมาบริจาคเงินถึง สิบหก ล้านบาทให้กับโครงการ เก้า คนละเก้าแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น ครอบครัวนี้ได้ทำคุณูปการมากมายให้กับประเทศชาติมาแล้ว ประวัติของเขาจะเป็นอย่างไร เขามีวิธีคิดและมุมมองในการใช้ชีวิตอย่างไร วันนี้เราจะพาไปพูดคุยกับเขากันค่ะค่ะและตอนนี้นะคะกุ๊กไก่ได้มานั่งอยู่ที่ห้องทำงานของคุณจิมมี่ ชวาลา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะคะ ที่ให้เกียรติรายการของเรามาถ่ายทำกันถึงที่ทำงานเลย เรียกได้ว่าเป็นทั้งที่บ้านด้วยแล้วก็ที่ทำงานด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้สุขภาพของคุณพ่อจิมมี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็ดีนะก็ต้องดูแลตัวเองแล้วถ้าเราเอาใจใส่ร่างกายคนเราร่างกายคนเรานี่เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากสามารถที่จะถ้าได้พักแล้วเนี่ยสามารถที่จะรักษาตัวเองได้
ค่ะ
ครับสามารถจะป้อนฮอร์โมนต่างๆแอนดรีนาอะดรีนาลีนหรือว่าอะไรเนี่ยซึ่งทำให้ร่างกายเราฟังก์ชันได้ถูกต้องนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเราไม่ดูแลตัวเราเองก็เท่ากับเราละเลย
ค่ะ
เท่ากับเราทำร้ายตัวเราเองนะฮะ
ค่ะ ป๊าป๊าจิมมี่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยได้ยังไงคะเพราะหลายๆคนคงจะอยากทราบประวัติตรงนี้ค่ะ
อ่าผมเกิดที่นี่คุณพ่อผมเกิดในบ้านหลังนี้เลยหมอตำแยเลย
อืม
อ่าคุณแม่คลอดผมที่โรงพยาบาลหมอจำรัด
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลคริสเตียนฮะเขาเปลี่ยนชื่อแล้วฮะเดินทางมาตั้งแต่สมัยคุณทวดนะฮะ มาพร้อมคุณปู่ และคุณปู่กลับไปแต่งงานมา
อืม
และมามีลูกชายที่นี่ คุณทวดเดินทางกลับ เพราะคุณปู่เริ่มเป็นแล้ว คุณปู่ก็ส่งเงินไป คุณทวดก็ซื้อที่ดินไว้เรื่อยๆ
อืม
คือ ตั้งใจไว้ว่าวันหนึ่งต้องเป็น landlord เพราะลูกชายฉัน
ค่ะ
ทำงานอยู่ที่นั่น คุณทวดคิดอย่างนี้
ค่ะ
แต่นี่พอเขาส่งเงินไปมากๆ เรื่อยๆนะฮะ เรื่อยๆ ส่งไปเรื่อยๆเนี่ย เป็นเวลา ยี่สิบสามสิบ ปี พอบังเอิญอินเดียได้รับเอกราช อินเดียกับปากีสถานก็ ประเทศปากีสถานก็เกิดใหม่ บังเอิญที่ดินทั้งหมดที่ซื้อเนี่ยมันอยู่ในปากีสถานหมด
อืม
ฉะนั้นจากเดือนละบาทจนมาซื้อสองห้องนี้จนจนตอนที่ผมทำเนี่ยค่าเช่า
ค่ะ
หกพัน ละ ผมต้องไปยกมือไหว้เจ้าของบ้านว่า ให้ผมผ่อน สิบ วัน สองพัน สิบ วัน สองพัน ได้ไหมไม่งั้นผมหมุนไม่ทันละ
ค่ะ
อันนี้คือหลังจากที่ร้านเนี่ย ล้มละลาย เพราะ แบบที่ผมบอกเนี่ยฮะซื้อที่ดินไว้ข้างนอก พอจะเอากลับมาจ่ายเจ้าหนี้ไม่มีเงินแล้ว
ช่วงนั้นตอนไหนคะ?
ก็ช่วงคุณช่วงรอยต่อระหว่างคุณปู่ กับคุณคุณทวดคุณปู่ แล้วก็ ตอนปิดร้านนั้นน่ะ พ่อเล่าให้ฟังเพราะ พ่อเพิ่งมาเห็นว่าเขาทำไมเขาปิดประตูได้
อืม
จะไปไหนต้องออกด้านหลัง
ค่ะ
คือเขาไม่ให้เอาอะไรออก คือเขา ล้มละลายเขาจะปิดประตูไว้เลย และมีหมายศาลไว้
ค่ะ
ฮะ
อืม
แต่ในที่สุดก็พ่อก็ เอาเงินที่ชกมวยได้เนี่ยที่เก็บมาทั้งหมด แล้วก็ทองที่คุณแม่แต่งงานมาเนี่ย รวม สี่หมื่น เนี่ยมาเริ่มกิจการใหม่ มันก็ร้านนี้มันก็จึงมาถึงทุกวันนี้ครับแต่
ค่ะ ณ ตอนนั้นอะไรทำให้ครอบครัวของเรารอดพ้นวิกฤตนั้นมาได้คะ?
ความขยัน แบบคุณแม่เนี่ย ไปตลาดขายได้วันละแปดร้อยบาท กำไรวันละสองร้อยบาทเนี่ยต้องมีทั้งอาหารการกินต้องค่าเช่าต้องมีค่ารถที่เหมาไปรวมกับแม่ค้าคนอื่นอะไรต่ออะไร มันเหนื่อยยากจริงๆเราจึงรู้เลยว่า เราจึงนึกภาพเวลาเราโตขึ้นหกขวบเจ็ดขวบก่อนเราเพราะแม่เราจะส่งเราไปเรียนเมืองนอกเนี่ย แม่ค้าตลาดนัดเนี่ยสามารถส่งลูกไปเรียนเมืองนอกได้เนี่ยเขาต้องอดทนขนาดไหนเขาต้องขยันขนาดไหนเขาต้อง
ค่ะ
อดออมขนาดไหนเขาต้องประหยัดเขาต้อง ละความต้องการของตัวเองเพื่อสนองความต้องการของลูก
อื ม
อะไรต่ออะไรเนี่ยมันเป็นไฟต์บังคับเลย
ค่ะ
ซึ่งเราเรียนรู้ว่าโอ้โหเรานี้ เป็น lucky person มากที่ว่าอยู่บ้านนอกแต่ได้ไปเรียนเมืองนอกเหมือนคนกรุงเทพ
ค่ะ
นะฮะคุณพ่อเนี่ยท่านจะไม่สอนอะไรเราด้วย ด้วยการบอกเราว่า แบบสูตรสำเร็จรูปว่าอันนี้คือทำแบบนี้นะไม่ ท่านนั่งหน้าร้านทานน้ำชาตอนเช้าท่านถามเราว่า ตอนนั้นผมอายุ สิบแปด สิบเก้า จบมาจากไฮสคูล ท่านถามเราว่าบนถนนนี้เห็นอะไร
อืม
เราก็ตอบเหมือนทุกคนตอบก็คือ
เห็นนู่นเห็นนี่
เห็นยางมะตอย
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
อืมนะ ยางมะตอย แต่สมัยเด็กๆจำได้ว่าตรงนี้นี่เป็นดินแดงหมดเลยฮะถนนนี้ท่านบอกว่าจะทำการค้าไหม
อืม
ผมบอกเนี่ยผมสอบชิงทุนได้ผมอยากจะกลับไปเรียนพ่อ แต่พอครั้งหนึ่งพ่อหัวใจวายผมก็ไม่ได้เรียน
อืม
ผมก็ ทำงานมาตั้งแต่อายุสิบแปดเลย
ค่ะ
จนพ่อมาเสียวัยยี่สิบหกคุณแม่เสียวัยสามสิบเอ็ด ปีนี้หกสิบสามแล้วแต่ก็ เรียนรู้จากประสบการณ์ที่พ่อถ่ายทอดให้ว่าบนถนนนั้นไม่ใช่มีเฉพาะยางมะตอย
อืม
บนถนนนั้น มีเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญห้าสิบตังค์เหรียญบาทสมัยนั้นเหรียญห้าไม่มีเหรียญสิบไม่มีมีใบสิบ ใบยี่สิบใบร้อยสูงสุดแค่นั้น
ค่ะ
ท่านบอกบนถนนนี้มีปูไว้ด้วยพวกนี้เต็มเลย
ถนนนี่มันไม่ใช่ยางมะตอย แต่มันปูไปด้วยเงิน
ปูไว้ด้วยเงินเพราะมันเป็นแหล่งการค้า
อ
ตรงนี้เป็นเป็นหัวใจของเมืองเลยถ้าจะเป็นนักธุรกิจ
ืม ค่ะ
คุณอยู่ตรงนี้เนี่ยคือทำเลทองเลย
อืม
เรารู้ว่าเราจะมีใช้มีกินที่ดีขึ้นก็ต่อเมื่อเราขยัน
ค่ะ
และพอเราขยันแล้วเนี่ย เราก็ต้อง ไม่โกงแผ่นดินด้วย
อืม
ตัวอย่างข้างหลังที่ท่านมาจอดรถนั่นน่ะไร่หนึ่งเนี่ยกลางเมืองเนี่ย เมื่อก่อนไม่กี่ตังค์ฮะแต่ในที่สุดต้องซื้อในราคาเก้าสิบล้าน
อืม โอ้โฮ
วันจะไปโอนเจ้าของบ้านถามว่า โอนกันเท่าไหร่ก็ไปดูราคาประเมินยี่สิบเจ็ดล้านก็บอกว่าโอนสามสิบล้าน ผมบอกไม่ได้ เขามีเจตนาดีนะเขาจะประหยัดเงินให้ให้เขาด้วยและให้ผมด้วย
อืม ค่ะ
ผมก็บอกว่าไม่ได้ คือถ้าซื้อขายเก้าสิบล้านก็โอนเก้าสิบล้าน
ค่ะ
ฉะนั้นเป็นเที่ยวเดินโกหกคนเขาถามว่าซื้อเท่าไหร่ ซื้อเก้าสิบแต่บอกซื้อสามสิบมันยังไงอยู่
อืม ค่ะ
มัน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  ทุกวันนี้พูดได้เต็มปากในหลายๆเรื่อง
ค่ะ
แต่ในเรื่องนี้พูดไม่ได้ละเพราะไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินแล้ว
อื ม ค่ะ
ใช่ไหมยิ่งเราเป็นคนสัญชาติ ประเทศอื่นมาอยู่ เราต้องยิ่งรู้ค่าตรงนี้
ค่ะ
เสร็จวันนั้น หลังจากนั้นสองเดือน เวลาทำการค้าเนี่ย ถ้าออกกฎหมายมาว่าทำ transaction การเงินเกินขึ้นด้วยเลขสองล้านต้องแจ้งปปงปปสว่า ทำไป เอาเงินเนี้ยทำ transaction หรือโอนค่าอะไร
อืม
เพื่อกันการฟอกเงินและ เอาเงินมาจากการค้าขายยาเสพติดแต่ถ้าวันนั้นเราเดิน เราเอาไอ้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 ศีลห้าข้อพอ
อืม
มันผิดสองข้อแล้วในนั้นนะ
มันก็เริ่มจะรวนๆแล้วอีก สองสาม ข้อ
ได้รับจดหมายคุณก็ไม่ต้องทำงานแล้ว
อืม
ว่าให้ไปชี้แจงว่าคุณทำรับค่าอะไรสามสิบหกล้านค่าอะไรห้าสิบสี่ล้านแค่นี้ก็ไม่ต้องทำงานไม่ต้องกินนอนกันแล้ว
ค่ะ
เพราะ มันผิดเต็มๆอะฮะ
ค่ะ
แต่นี้พอเราทำในสิ่งที่มันควรจะทำให้ถูกต้อง และเราทำในสิ่งสิ่งนั้น เราภูมิใจในตัวเราเอง
ค่ะ
และเวลาโอกาสสุกงอมมาถึง มันก็ส่งผลดีให้กับตัวเราเอง
ปัจจุบันนี้ป๊าป๊าจิมมี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้ผมหกสิบสามแล้วลูก
ค่ะ ณ อายุ หกสิบสาม มีอะไรที่อยากทำแต่ว่ายังไม่ได้ทำอีกมั้งคะ
คำถามนี้รู้สึกคุณสุทธิชัยหยุ่นก็ถามผม จะตกใจไหมถ้าผมตอบอะไรบางอย่าง
ว่า
ท่านก็บอกว่าไม่ตกใจผมบอกว่าแน่นะเขาบอกแน่
ค่ะ
ผมเลยบอกว่าผมอยากตาย
ทำไมถึงอยากตายล่ะคะ
เนี่ยคุณก็ถามเหมือนสุทธิชัยหยุ่นอีก
นี่ก็นี่ก็อึ้งๆเหมือนกันค่ะ
ใช่
อ่า เพราะว่า หกสิบสอง ถือว่ายังอายุไม่เยอะนะคะ
นั่นแหละยังไม่เจ็บยังไม่เจ็บป่วยยังไม่อ่าเป็นอะไรมากมายก็อยากจะไปแบบ
สำหรับวัยทำงาน
ให้สวยและคนอื่นก็ได้เอาของเราไปใช้
อืม
และสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากเอาของเราไปใช้แล้ว หนึ่งมัน คือมันมันมันพอแล้วอะกับชีวิตมันมันมันเหนื่อยแล้วอะมัน มันไม่อยากจะทำอะไรแล้วอะ
ยังรู้ รู้สึกเหนื่อยแล้วเหรอคะ ตอนนี้
คือมันเกินเป้าหมายที่ที่เราตั้งไว้อะครับ ฮะจึงเดี๋ยวนี้ออกมาทำอะไรเนี่ยคือไม่ไม่ไม่เสียดายยี่สิบล้านสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านมีเท่าไหร่ก็ก็คือทำไปเรื่อยฮะ
มันความตายมันจะนำไปสู่อะไรคะ ทำไมถึงอยากตาย
ปรัชญาของการมีชีวิต อยู่หรือไปเนี่ย มันสำคัญอยู่กับว่า อันนี้ในโลกใบนี้อาจจะคิดอยู่แบบนี้ไม่ถึงสิบคน เวลาคนเราอยู่เนี่ย คนจะคิดถึงหรือคนจะพูดถึงคนคนนี้ หรือจะไปเอาประสบการณ์ของคนคนนี้มาใช้เนี่ย น้อยที่สุด แต่ถ้าวันหนึ่งเขาจากโลกใบนี้ไปแล้ว คนจะมาค้นคว้าว่าเขาใช้ชีวิตยังไง
อืม
เขาอยู่ยังไง เขากินยังไง เขาพักยังไง เขา
ค่ะ
เขาเดินบนท้องถนนยังไง เช่นคุณเทียมโชควัฒนาเขียนไว้ชัดเจน
ค่ะ
สบู่หอมตราลูกไก่
อืม
ฮะ เขียนไว้ตั้งแต่ สี่สิบ ปีที่แล้วที่มีคนเขียน autobiography ของท่านคือชีวประวัติ ท่าน พูดมาประโยคหนึ่งเนี่ย ที่อ่านมาประโยคนี้ ชอบมากและมันติดมันฝังใจเลย ประโยคนั้นก็คือ ถ้าเดินดิน เงยหน้าไม่ต้องอายฟ้า ก้มหน้าไม่อายดิน
อืม
นั่นคือการใช้ชีวิตของคุณเทียมโชควัฒนา
ค่ะ
บริษัทเขาจึงอยู่ถึงทุกวันนี้
อืม
ความซื่อสัตย์ แล้วก็ ถ้าเราซื่อสัตย์ เรามองหน้าใครเราก็มองได้ตลอด
ค่ะ
ถูกไหมฮะ เรามองฟ้าเราก็มองได้
อืม
ฮะ เพราะว่าบนฟ้าพระผู้เป็นเจ้ามองอยู่
ค่ะ
เราก็มองได้เราเงยหน้า
ค่ะ
เราไม่อายฟ้า ก้มหน้าเราไม่อายดิน เพราะอะไร เราไม่ลงไปในนรกแน่
ค่ะ
ผมไม่ไปหรอก
ค่ะ เพราะฉะนั้นการตายของป๊าป๊าจิมมี่ที่บอกเมื่อสักครู่นี้คือหมายถึงว่า มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนมาเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เราเคยได้ทำไว้
ครับ
คือเราอยากเป็นตำนานแบบนั้นไหมคะ
มันไม่ใช่อยากเป็นตำนาน แต่ว่าสิ่งที่เราทำลงไปในฐานะคนเล็กๆของเมืองเล็กๆเนี่ย มันจะเป็น role model ให้กับใครได้บ้าง ใครจะเอาไปใช้บ้าง
เกิดมามีชีวิตเนี่ย ความสุขของเราตอนนี้นี่คือ พอหรือยังคะ
ถ้าไม่พอเราก็ไม่สละขนาดนี้
ค่ะ แล้วในแง่ของความร่ำรวยความพอของป๊าป๊าจิมมี่อยู่ตรงไหนคะ
เมื่อเราเห็นรอยยิ้มของคนอื่นเนี่ย เราจะรู้จักพอ เพราะเวลาคุณจะ ทำให้คนอื่นยิ้มได้ หรือว่าคุณจะเสพสุขจากรอยยิ้มเนี่ย
อืม
คุณจะต้องทำให้เขาพ้นทุกข์
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำให้เขาพ้นทุกข์ได้ เราต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างแน่นอน ให้เขาพ้นทุกข์
ณ ปัจจุบันนี้ที่ ผู้คนบ้านเราแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยประสบกับ ปัญหาโควิดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินต่างๆ เรื่องของการตกงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในช่วง ห้าหก เดือนที่ผ่านมานี้ ธนาคารเขาก็มีการประนอมหนี้หรือมีการพักชำระหนี้ แต่ว่าในอีกไม่นานนี้ ทุกอย่างจะใกล้กลับสู่ภาวะปกติแล้วเนี่ยบางคนเขาท้อ บางคนเขาอยากตายหรือบางคนฆ่าตัวตาย ตรงนี้ความทุกข์ของคนเหล่านี้ป๊าป๊าจิมมี่อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาคะ
ให้มองข้างบนนะ นั่นคือคำตอบ นี่คือคำตอบ นี่เป็นภาพวาด แต่เป็นคำตอบที่ดีที่สุด เพราะว่า พ่อหลวงสอนเราให้ใช้พอดี ใช้ใช้จ่ายใช้กินเนี้ยพอดี ถ้ามีที่ดินสักห้าไร่อะทำยังไง มีไร่หนึ่งทำยังไง แล้วเราก็อยู่ได้สบายๆจริงๆนะ
อืม
คนไทยเมืองไทยเราเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดเลย และสำคัญคือผมได้พูด วันที่ได้เชิญไปปรึกษาเป็นที่ปรึกษาของ เอ่อสภาทนายความที่นี่ ผมบอกเลยว่าอย่างแรกเลยคือ เวลานี้ถ้าจะแก้ปัญหาของชาติ ไม่ว่าประชาชนธรรมดาหรือครูหรือข้าราชการก็ตาม เป็นหนี้นอกระบบเยอะมาก
อืม
แล้วมันไปอยู่ในมือไม่กี่คน
ค่ะ
คุณต้องเอาตรงนี้กลับมาให้ได้ และต้องทำยังไง มันต้อง สามัคคีกันระหว่าง คนที่เป็นลูกหนี้ และเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งต้องเข้ามารับรู้ด้วยกัน และรู้ชี้ไปได้ว่านี่คือเจ้าหนี้ที่ อัตราดอกเบี้ยเท่านี้เท่านี้
ค่ะ
มันเลยเป็นอะไรที่ว่า ทำนาบนหลังคนเนี่ย เข้าใจไหมฮะการปล่อยดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบสามสิบและทุกศาสนาทำเดี๋ยวนี้
ค่ะ อืม
ไม่ใช่คนพุทธหรือฝรั่งทำ ทุกศาสนาที่ศาสนาห้ามเขาก็ทำ โดยคิดว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่เห็น ถ้าคุณมีมนุษยธรรม คุณจะไม่ทำนาบนหลังคน สิ่งที่เป็นน้ำ เลี้ยงข้าวนั้นก็คือสายเลือดของเขา
อืม รัฐต้องเข้ามามีส่วน
รัฐต้องเข้ามาเพราะรัฐเป็นคนออกกฎหมาย
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณกำลังสอนให้คนรู้จักใช้วินัย พ่อหลวงเราสอนเราตั้งเยอะ ตอนนี้ถ้าใครโทรมาเป็นนอกระบบเนี่ยนี่นอกระบบจะพูดกับเขาเลยว่าไปเจรจากับเจ้าหนี้
อืม
ไปคุยกับเขาได้แล้วว่า ผม ไม่มีอีกแล้วนะ
อืม
แต่ต้นเงินต้นผมไม่โกง ผมคืนคุณทุกอย่าง แต่ผมขอคุณสัก สิบเดือนหรือยี่สิบเดือน ดอกเบี้ยคุณมันหลายทบทบละของต้นไปเนี่ยหลายทบละพอละ
ค่ะ
และถ้าทำแบบนี้ รัฐบาลเป็นคนออกกฎหมายเองว่าห้ามคิดดอกเบี้ยเกินเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ถ้ารัฐบาล เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ดูแลประชาชนตรงนี้ แล้วใครล่ะจะมาดูแล ถูกไหมครับลูก
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ได้ทั้งความรู้สาระแล้วก็แนวคิด แล้วก็แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจากการแชร์ริ่งหรือว่าการให้ของป๊าป๊าจิมมี่ก็คือเรื่องของการแบ่งปันความรู้แล้วก็การให้กำลังใจแล้วก็แรงบันดาลใจที่จะเป็นแรงใจให้กับผู้คนในตอนนี้ด้วยอย่างมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณป๊าป๊าจิมมี่มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือผู้กล้าของเราในวันนี้คุณจิมมี่ ชวาลา หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า เทปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับผู้คน โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ตอนนี้หลายคนกำลังอาจจะประสบกับภาวะท้อแท้ หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ คุณจิมมี่เขาบอกว่าตัวเขายังสู้แล้วก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ คุณผู้ชมก็เช่นกันนะคะ ขอส่งกำลังใจไปให้ทุกท่านณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับรายการของเรายังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ เขาบอกว่ามานครศรีธรรมราชทั้งที จะต้องมาสูดโอโซน ในพื้นที่ที่เขาบอกว่ามีโอโซนดีที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือหมู่บ้านคีรีวงศ์นั่นเอง ตามกุ๊กไก่ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะกุ๊กไก่พาคุณผู้ชมมาอยู่กับผู้ใหญ่เมธาซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มีเรื่องที่อยากจะถามผู้ใหญ่เมธาหลายเรื่องเลยเกี่ยวกับที่นี่ อันดับแรกเลยเนี่ยที่เขาบอกว่าที่คีรีวงศ์เนี่ยมีโอโซนที่ดีที่สุดในประเทศไทยนี่จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับจริงครับอ่าก็มีก็มีอ่าของ ของกรมอ่าตรวจมลพิษเขาอ่าตั้งโมบายมาจอดโมบายไว้ให้ให้ผมเฝ้าอยู่ก็หลายปีแล้วครับหลายปีแล้วที่ผ่านมาหลายปีแล้วก็เป็นอากาศดีที่สุดในประเทศไทยครับผม
คือมีการวัดกันจริงจังอย่างเป็นรูปธรรม
ครับผม
ตัวเลขออกมาคือดีจริงอืมนะคะ
จริงจริงครับจริงครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้อม
สวัสดีครับโอ้เจอคนสวยอีกแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะเอ่อพี่ต้อมเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
มีหนึ่งฉายาว่า มิสเตอร์ Mangosteen มิสเตอร์มังคุด
ไม่แต่มังคุดครับ
นะนะเป็นที่รู้จักกันดีในย่านนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่คิดค้นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมังคุดเนี่ยแล้วก็โด่งดังเห็นบอกว่าทำมา
จ้ะ ใช่
ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีครับตอนนี้
นั่นก็คือ สบู่มังคุดนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ
สบู่สบู่มังคุดครับ
ว่าหน้าตาเป็นยังไง
ครับ อย่างนี้เราส่งทำส่งจีนเป็นแห้งๆอย่างนี้ฮะ
อันนี้คือเปลือกมังคุด
เปลือกเปลือกมังคุดแห้ง
อบแห้งอ๋อ
อบแห้งแล้วเราส่งจีนที่กิโลละเจ็ดสิบบาท อันนี้ขายบ้านเราสี่สิบบาทต่อกิโล
ค่ะ อันนี้เปลือกมังคุดแห้งเขาเอาไปทำอะไรคะ
ก็ไปทำเครื่องสำอางฮะ
เครื่องสำอาง
จีนก็ไปทำลิปสติก
อ๋อคือคนที่เขาอยากจะทำเครื่องสำอางที่ทำจากสารสกัดจากเปลือกมังคุดคือต้องซื้อมังคุดที่นี่คือดีที่สุด
อ่าใช่ ใช่ใช่ ดีที่สุดเพราะไม่มีสารเคมีตกค้าง
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็จากเป็นเปลือกเป็นชิ้นๆเราก็มานำมาบดผง
อ๋อจะซื้อแบบเป็นชิ้นก็ได้
นะฮะ ครับ เป็นผงก็ได้
จะเป็นผงก็ได้ค่ะ
จ้ะครับ
แล้วมีอะไรอีกคะพี่
ครับ เอ่อจากเปลือกแห้งแล้วก็ไปที่ตัวผลิตภัณฑ์ฮะ แล้วก็มี อันนี้เริ่มแรกเลยก็คือตัวสบู่มังคุด
ขออนุญาตวาง นี่
ผมก็เอาเปลือกมังคุดมาทำเป็น สร้างแบรนด์มิสเตอร์มังคุดวันนี้ลูกห้าคนก็ไปคนละแบรนด์คนละแบรนด์คนละแบรนด์คนละ
อ๋อ ค่ะทีนี้ถามถึงสบู่มังคุด
จ้ะ
ณ
ครับ
ยี่สิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยที่พี่ต้อมคิดค้นผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาทำไมถึงเลือกมังคุดเอามาทำเป็น
ครับ จ้ะ ชุมชนผมมันชื่นชื่อมังคุดอยู่แล้วครับทั้งรอบๆหมู่บ้านนี่มีมังคุดเป็นดงเป็นป่ามังคุดว่างั้นเถอะ
สบู่ คือมีมังคุดเยอะ
มังคุดเยอะมากครับ
ค่ะ โอ
นอกจากตัวเปลือกมังคุดเราก็มีตัวขี้ผึ้ง
้ ค่ะ
ทำเป็นขี้ผึ้งเปลือกมังคุดใส่แผลสดแผลเปื่อยแผลเรื้อรังน้ำกัดเท้าเชื้อราฮ่องกงฟู้ดใส่สิวอักเสบได้หมดเลยตอนนี้เราส่งจีนส่งญี่ปุ่นส่งมาเล
ค่ะ โอ้โห ค่ะ ก็ถือว่าก็ประสบความสำเร็จนี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของเอ่อสบู่มิสเตอร์มังคุด แล้วก็เป็นการเอ่อสร้างเอ่อเขาเรียกว่าอาชีพให้กับชุมชนรายได้ให้กับชุมชนสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ที่สำคัญได้สินค้าที่มีคุณภาพส่งออกไปไกลถึงต่างประเทศค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ถูกครับ นะครับจ้า
วันนี้ขอบคุณพี่ต้อมมากนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า สวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาไปใช้จะได้สวย เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาทำภารกิจสุดท้าย นั่นก็คือขนมจีนที่อร่อยที่สุดใน สาม โลกนั่นเองนะคะ และที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ค่ะ เป็นผลไม้ในพื้นที่อำเภอลานสกาที่นำมาขายที่ร้านนี้ด้วย ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่ใครมาที่นี่ก็จะซื้อกลับไปบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้กุ๊กไก่นั่งอยู่กับป้าเขียวเจ้าของร้านขนมจีนที่อร่อยที่สุดในนครศรีธรรมราช สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะคุณป้า
เปิดแปดปีแล้ว
ทำไมมันดังอย่างเงี้ยล่ะคะ ใครๆก็พูดถึงแบบใครมานครศรีธรรมราช ไม่ได้มากินขนมจีนที่ร้านป้าเขียวนี่ถือว่ามาไม่ถึงนคร
ค่ะ เขาบอกกันปากต่อปาก
ปากต่อปากเลย
ค่ะใช่
ปกติค่ะ เวลาอย่างอยู่หนูอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาสั่งขนมจีนมันก็จะแบบมาเส้นเป็นจานอย่างงี้ใช่ไหมแต่มาเที่ยวใต้คุณผู้ชม
ค่ะ
เขาจะสั่งเป็นแบบกิโลอย่างงี้ก็เลยอย่างนี้
ค่ะ
หนึ่งกิโลหรือครึ่งกิโลคะ
ค่ะ
อันนี้คือ
หนึ่งหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลนี่เขาจะสั่งกันมาเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีใครจะสั่งเป็นจานก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะทำจานก็ได้
ราคายังไงคะ
จานยี่สิบบาทกับจานสามสิบบาท
มีทั้ง ยี่สิบบาทแล้วก็ สามสิบบาท แต่ถ้ามาหลายคนสั่งแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำยาอีก สี่อย่างเป็นชุด
ค่ะ ค่ะ
ชุดละเท่าไหร่คะ
ไม่รวมทั้งหมดนั้นชุดร้อยห้าสิบบาท
ทั้งหมดนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง
ค่ะ
โอ้โห ราคาไม่แพงด้วย
แล้ว น้ำแกงในหมดก็เอาถ้วยเดิมไปเติมได้
อ๋อเติมได้
ค่ะ
คือถ้ากินชามไหนจานไหนหมดก็คือสามารถเอาน้ำยาไปเติมได้ด้วย
ค่ะ ไปเติมได้ค่ะ
แล้วที่สำคัญไฮไลท์
ผักก็เติมได้ผักก็ไปเติมได้
ผักก็เติมได้ด้วย อืม
คือช่วยอย่างเลย <chuckles>
อร่อยค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้ขอบคุณป้าเขียวมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะจ้า
และทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของคนกล้าทำจริงประจำสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับใครติดตามกันนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วกุ๊กไก่และทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ